สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เบสจะมาทำสรุปสอบลายของ Gudetama กันบ้างนะคะ ก็ได้ดูลายอื่นๆไปบ้างแล้วนะคะ จะลองมาดูกันว่าลายซุกไข่ขี้เกียจเนี่ยจะน่ารักสู้ลายอื่นได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ สำหรับอุปกรณ์นะคะก็เตรียมมาเผื่อเอาไว้เผื่อใช้นะ อย่างแรกเป็นตัวกระดาษบาสเกตนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นลาย Gudetama แบบนี้เลย แล้วก็จะมีตัวตาปั๊มนะคะ เตรียมเอาไว้ เดคลัต Gudetama นะคะ แล้วก็จะมีตัว Post-it Post-it เบสจะมีลายนี้ มีลายนี้นะคะ2ลาย แล้วก็อีกอันนึงเป็นลายชามข้าวแบบนี้นะ แล้วก็จะมีตัวเซตเขียนจดหมาย Gudetama นะคะ มีกระดาษโน้ต2แบบเป็นเล่มเล็กๆแบบนี้เป็นสีๆข้างในนะคะ แล้วก็จะมีตัวสติกเกอร์ Gudetama แล้วก็จะเป็นตัว paper tape นะคะ เบสก็มีทั้งหมด3ม้วนด้วยกันนะ ก็เตรียมเอาไว้ตกแต่งค่ะ เริ่มแรกสุดเลยนะคะ เบสจะเอาตัว paper tape ตัวนี้เนี่ยตัดเฉพาะในส่วนที่เป็น bubble นะคะ bubble ตอสเฉพาะตรงไข่ตรงนี้ทำเป็นหัวข้อมุมสุดเลยค่ะ เบสใช้ตัวปากกาที่เป็น permanent นะคะ ก็คือโดนน้ำแล้วไม่ลบนะ เขียนลงไปตรงนี้เลยนะคะ ต่อไปใช้เป็นตัวกระดาษบาสเกตนะคะ ก็เนื้อหาตรงนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะเบสก็จะใช้ตัวที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะ เป็นแผ่นที่ใหญ่ที่สุดก็จะเป็นตัวนี้ที่เป็นรูปแพนเค้กนะคะ เดี๋ยวติดกาวตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเบสจะใช้ตัวปากกาน้ำเงินนะคะ เขียนตัวเนื้อหาเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นอีกหนึ่งหัวข้อนะคะ เบสจะใช้ประโยชน์จากตัว Post-it ตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวอาจจะเลือกเป็นตัวขนมปังตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวแกะออกมาเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเบสจะเลือกเป็นตัวนี้ละกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะติดไปทางนี้เลย ต่อไปเป็นส่วนของเนื้อหาที่เชื่อมโยงกันนะคะ เบสจะใช้ตัวกระดาษโน้ตอันเล็กตัวนี้ ก็จะเลือกเป็นแนวนอนละกันนะคะ ก็เลือกเป็นลายนี้เลยค่ะ ตัวนี้เนี่ยเนื้อหายังมีอีกนะคะ เบสจะเอาตัว Post-it ตัวเนี้ยที่เป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะแปะตรงข้างล่างตรงนี้เลยนะ เพราะว่ามันไม่พอนะคะ เนื่องจากว่าเนื้อหาเยอะมาก ก็เดี๋ยวจะแปะไปตรงนี้เลยค่ะ ทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยในส่วนนี้แล้วนะคะ เบสจะเพิ่มตัวเนื้อหาไปนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะมีส่วนที่เชื่อมโยงไป บวกกับตรงนี้มีพื้นที่ว่างนิดนึงนะคะ เบสก็จะใช้เป็นตัว Post-it ชามข้าวตัวนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะติดไปตรงนี้เลยค่ะ ในส่วนเนื้อหาตรงนี้เนี่ยจะเชื่อมโยงกับข้อที่1ของตรงนี้นะคะ เบสก็จะทำสัญลักษณ์นะคะ โดยการใช้ปากกาแดงลากนะ ลากมานะคะ ข้อที่1 ลากมาตรงนี้นะ อาจจะเขียนว่าเปรียบเทียบก็ได้นะคะ ในส่วนของเนื้อหาตรงนี้เนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปตกแต่งกันเลยค่ะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสรุปสอบธีมของ Gudetama หรือเจ้าไข่ขี้เกียจนั่นเองค่ะ หวังว่าจะถูกอกถูกใจเหล่าสาวก Gudetama กันนะคะสำหรับคลิปนี้เบสต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ดูเบสจะมารีวิวอะไรค่ะไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเบสด้วยนะคะ